พวกเขาเนี่ยจะขุดศพของญาติตัวเองที่เสียชีวิตจุดบุหรี่แล้วก็เอาไปให้ศพอะคาบไว้แล้วก็จับท่ายืนหรือว่าจับนั่งแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สวัสดีชาวสัมภเวศิลป์ทุกคนนะครับวันนี้มันเข้าเดือนสุดท้ายของปีเนาะปีนี้เราก็ผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะโควิดหรือว่าสถานการณ์เรื่องวัคซีนอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่าทุกคนน่าจะผ่านไปได้ทุกคนก็น่าจะส่วนใหญ่น่าจะฉีดวัคซีนกันแล้วใช่ไหมแล้วก็อะไรนะโมเดอร์นาเพิ่งมาปะแล้วก็มี walk in เข้าไปฉีดด้วยใช่ไหมก็ถ้าใครยังไม่ฉีดก็พยายามตามข่าวสารแล้วก็ไปฉีดให้เรียบร้อยนะเราจะได้แบบกลับมาสู่แบบสถานการณ์เดิมที่เราจะออกไปไหนไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือตอนเนี้ยมัน 30,000 sub แล้วก่อนหน้านี้เราก็ไปโพสต์ในชุมชนว่า 30,000 sub ว่าอยากให้ของในโหลเป็นอะไรแล้วก็มีคนมาเม้นต์มาคนนึงว่าตอบลูกหมาก แล้วคนก็ไปไลค์เขาประมาณ 3-4 คนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไหนๆคนไลค์เยอะก็เลยหยิบมาเป็น choice แล้วกันสรุปก็คือตอบลูกหมากอยู่ที่ 30,000 sub นะก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราก็ แค่เอาตอนลูกหมากไปใส่ในโหลก็เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปน่าจะเป็น 40,000 เนาะแล้วถ้า 40,000 มันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งโพสต์ในชุมชนอีกทีก็อยากให้ทุกคนติดตามโพสต์ในชุมชนของเราไว้หรือว่าเราไปโพสต์อะไรหรือว่าคุยอะไรกันเล่นเนี่ยก็พยายามแบบไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยเพื่อให้โพสต์ของเรามันดันขึ้นหน้าฟีดของ YouTube นะทุกคนจะได้มีส่วนร่วมอะไรเงี้ย อีกหน่อยเรากำลังจะพยายามคิดว่าเราจะทำเกี่ยวกับระบบสมาชิกไว้ที่เป็นแบบกดสมาชิก Subscribe มาแบบ 60-70 บาทอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นขั้นเป็นขั้นใช่ไหมขั้นสูงสุดอะเราคิดว่าคนที่สมัครเป็นขั้นสูงสุดอะก็จะมีโหลส่วนตัวให้เลยเว้ยแล้วอยู่บนชั้นให้เลยเหมือนแบบ เป็นผู้พิทักษ์อะไรเงี้ยคือสร้างโหลส่วนตัวให้เลยแล้วก็จะคุยกันว่าอยากให้โหลอะเป็นอะไรเราก็จะพยายามสร้างโหลขึ้นมาแล้วก็เอาไปอยู่บนชั้นเลย เดี๋ยวเรื่องสมาชิกอะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนจะยังเปิดระบบสมาชิกไม่ได้มั้งนะ ประมาณนี้ต้องรอ Subscribe หรือว่าจำนวนเวลาที่ดูรวมๆกันอ่ะมันต้องเยอะประมาณหนึ่งถึงจะเปิดได้เนาะโอเคก็ยินดีด้วยสำหรับต่อมลูกหมาก <laughs> ต่อมลูกหมากใน 30,000 sub นะยินดีกับทุกคนด้วยแล้วก็ยินดีกับเราด้วยที่เราอยู่ด้วยกันมาแล้วก็30,000 sub แหละใครที่ดูตั้งแต่แบบแรกๆเลยที่ไม่มีคนดูอ่ะแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้เราก็ยินดีด้วยแล้วก็เราจะไปด้วยกันนะแล้วก็สัมภเวศิลป์ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงพิธีกรรมอย่างหนึ่งของชาวอินโดนีเซีย ที่เป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเห็นพิธีกรรมนี้อยู่บ้างแต่อาจจะไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อนนะ เป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความรักและก็เคารพต่อบรรพบุรุษในครอบครัวนั้นที่ล่วงลับไปแล้วเนาะโดยการที่เขาจะขุดศพขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดถ่ายรูปเซลฟี่กับศพบรรพบุรุษนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่มาที่ไปอ่ะทำไมเขาถึงทำแบบนี้แล้วก็มันมีมานานหรือยังนะคือชาวโทรจาเนี่ยหรือว่าชาวอินโดนีเซียเนี่ยนะเป็นผู้อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของเกาะสุลาเวสีที่มีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ประมาณนึงเลยเราก็เชื่อว่าเอกลักษณ์แหละคือก็ไม่มีใครบนโลกที่เขาจะขุดศพขึ้นมาแล้วก็ไหว้เนาะก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แหละแต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสะพรึงกลัวประมาณนึงในสายตาของคนภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในเกาะนั้นหรือว่าอยู่ในสังคมนั้นนะมันก็จะดูแปลกๆแล้วก็น่ากลัวสักนิดหน่อยคือพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าพิธีกรรมมาเนเน่พวกเขาเนี่ยจะขุดศพของญาติตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยขึ้นมาทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่หมดเลยแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่กับญาติๆเหล่านั้นที่แบบเป็นศพแล้วก็ล่วงลับไปแล้วเนาะจากนั้นเนี่ยก็จะฝังญาติลงไปในหลุมเช่นเดิม พิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความรักและก็ความผูกพันที่ชาวโทรจาเนี่ยมีต่อบรรพบุรุษตลอดจนความคาดหวังว่าพืชผลทางการเกษตรของพวกเขาเนี่ยจะออกผลผลิตได้งอกงามแล้วก็ถูกคุ้มครองด้วยวิญญาณเหล่าบรรพบุรุษนั้นที่ฝังอยู่ในดิน เกาะสุลาเวสีเนี่ยเป็นหนึ่งในหมู่เกาะขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งเลยและก็เป็นเกาะที่สำคัญของทางอินโดนีเซียด้วยนะ ที่มีจำนวนประชากรของชาวโทรจาเนี่ยประมาณ 500,000 คนได้มั้งประมาณแบบ 80% ของคนในเกาะนะหรือประมาณ 500,000 คนอ่ะเขาจะนับถือศาสนาคริสต์เนาะซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากชาวอินโดนีเซียทั้งประเทศที่กว่า 85% น่ะจะนับถืออิสลาม แต่ยังไงก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมของชาวโทรจาเนี่ยสามารถผสมผสานกับศาสนาคริสต์ได้อย่างดีเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าอารักทูโดโล ซึ่งเป็นแนวทางที่จะเหมือนกับว่าปฏิบัติต่อบรรพบุรุษหนึ่งในวิถีดังกล่าวนี่ก็คือมาเนเน่นี่แหละมักจะทำกันในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของทุกปีนี่แหละคราวนี้บุคคลที่ชื่อว่าเฟียนลายักษ์เนี่ยถ้าเกิดว่าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ เป็นชาวโทรจาตั้งแต่กำเนิดเลยเขาเคยเข้าร่วมพิธีกรรมนี้มาแล้วประมาณ2ครั้งด้วยกันไม่เคยมีส่วนร่วมตรงๆแต่ว่าเคยเข้าร่วมพิธีกรรมของครอบครัวอื่นตัวเขาเนี่ยเล่าว่าเริ่มแรกเนี่ยครอบครัวเนี่ยจะขุดสมาชิกของพวกเขาขึ้นมาจากหลุมศพเว้ยแล้วก็พาร่างของผู้เสียชีวิตหรือว่าญาติของเขาขึ้นมาจากโลงทำความสะอาดร่างกายเช็ดถูแบบปกติในขณะที่กำลังเช็ดถูเนี่ยอาจจะมีแบบเศษหนังเศษเนื้อที่มันย่นๆติดกับผ้ามาอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเวลาชุบน้ำแล้วมันไปโดนผิวหนังที่มันเน่าแล้วอะก็จะแบบมีน้ำเหลืองออกมาหรือว่า ไม่อยากนึกภาพอะแต่ว่าผมเนี่ยบนศีรษะผมอะจะยังอยู่เว้ยก็จะถูกแบบจัดแต่งจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วก็แบบมาครอบครัวนะจะทำการแบบว่าสระผมให้ด้วยแบบชำระล้างแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบเป็นขนอะไรเงี้ยให้มันแบบไม่มีเศษอะไรติดๆนะ แล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยโดยทุกกระบวนการนั้นอาจจะถูกปฏิบัติด้วยความอ่อนน้อมเช่นเดียวกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เลยเสร็จแล้วเมื่อทำความสะอาดแล้วล่ะศพเหล่านั้นน่ะจะถูกนำไปตากให้แห้งตากแดดนะ แล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวก่อนที่จะพาพวกเขาเนี่ยกลับเข้าไปในโลงอีกครั้งหนึ่งซึ่งบางครอบครัวเนี่ยตอนที่ตากแดดอ่ะเขาก็จะจับแต่งตัวแล้วก็บางครอบครัวเนี่ยถ้าเกิดว่าบรรพบุรุษคนนั้นน่ะเขาชอบสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้าเนี่ยเขาก็จะจุดบุหรี่แล้วก็เอาไปให้ศพอ่ะคาบไว้แล้วก็ ยังมีการแบบเอาเหล้าอ่ะรินเหล้าไว้แล้วก็เทไว้รอบๆตัวอะไรเงี้ยแล้วก็จับท่ายืนหรือว่าจับนั่งแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะเนาะคราวนี้ด้านจีนพอลโลคอลเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดงานศพของปารีสกล่าวว่า เขาอะค่อนข้างจะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของชาวเมืองมากๆเพราะว่าพวกเขาอาจจะติดเชื้อจากเชื้อโรคที่สะสมในร่างกายของคนตายก็ได้เพราะว่าร่างกายคนเราเวลาตายใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าคือเราไม่รู้ศัพท์ทางเคมีนะแต่ว่ามันก็จะมีเชื้อโรคที่อยู่ใต้ดินมาผสมกับน้ำเหลืองเราหรือว่าผสมกับเคมีที่อยู่ในร่างกายเราแล้วมันทำให้เกิดเชื้อโรคเว้ยการที่ขุดศพขึ้นมามันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาแล้วมันจะทำให้แบบติดเชื้อโรคได้เราไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนมันมีโรคอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเชื้อโรคสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหมแต่ว่ามันเคยมีโรคที่แบบร้ายแรงมากจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ซึ่งชาวปารีสคนนี้เขาก็ได้เป็นห่วงแล้วก็กังวลเรื่องนี้มากๆเวลาขุดศพขึ้นมาของพิธีกรรมเนี่ยนะแต่ว่าบรรดาชาวโทรจาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีกรรมวิธีดองเว้ยคือวิธีการดองอ่ะมันเหมือนแบบเป็นการอนุรักษ์ศพไว้อย่างดีคือที่เนี่ยทุกศพอ่ะจะถูกดองด้วยสมุนไพรหรือว่าสารเคมีไม่ว่าจะแบบครอบครัวจะทำมาแน่ๆหรือไม่ก็ต้องทำกรรมวิธีเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเสียชีวิตแล้วก่อนที่จะนำเข้าโลงเขาจะเอาสมุนไพรไปวางในโลงหรือว่าเคลือบอะไรต่างๆเพื่อจะชำระล้างหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ทำไม่ให้เกิดเชื้อโรคตอนที่เขาจะทำพิธีกรรมมาเน่อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่ามัน 100% ไหมเราว่าก็ไม่หรือเปล่ามันถ้าเกิดว่าคลีนจริงๆขนาดนั้นนะก็ตอนขุดขึ้นมายังไงก็ต้องแบบยังไงก็หนังก็ต้องเหี่ยวป่ะเหี่ยวแล้วก็จะคือร่างกายของเรามันมีของเหลวไงพอมันเหี่ยวของเหลวข้างในมันก็จะไปบวกกับดินบวกกับอะไรเงี้ยมัน ไม่รู้อะไม่รู้เคมีถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าเอ้ยมันสามารถเคลือบฟอร์มาลีนได้แล้วก็ไร้เชื้อโรคถ้าใครรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ฝากเม้นหน่อยนะเราอยากได้ความรู้เรื่องนี้นะในสังคมของชาวโทรจาเนี่ยงานศพเนี่ยถือว่ามีความสำคัญแบบมากๆแล้วก็มีราคาค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงคือแพงในขนาดที่แบบว่าไม่ต่างกับจัดงานแต่งหรือจัดงานแบบพิธีใหญ่เลยคืองานศพงานหนึ่งเนี่ยจะใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ 68,256 ยูโร หรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ 2,600,000 บาทอะซึ่งแบบมันมหาศาลมากเลยนะถ้าพูดถึงในมุมมองความเป็นจริงอะทุกครอบครัวก็จะต้องมีการสูญเสียถูกไหมมันไม่มีใครที่หลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้แล้วการสูญเสียหนึ่งครั้งอะเราต้องเสียเงิน 2,600,000 บาทอะมันหนักมากเลยนะดังนั้นเนี่ยจึงต้องใช้เวลา กว่าครอบครัวที่จะสามารถเก็บเงินได้เนี่ยเพื่อที่แบบจะจัดงานได้คือเก็บเงินนานมาก ดังนั้นนะหากพวกเขามีเงินไม่พอเว้ยพวกเขาก็จะเก็บศพเอาไว้ที่บ้านก่อน ซึ่งบางศพเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้เป็นเวลาหลายปีเนี่ยกว่าจะได้ทำพิธีหรือว่าจะได้ฝังดินลงไปนะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าธรรมเนียมนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้กันเพียงว่าพวกเขาเนี่ยปฏิบัติตามกันมานานแล้ว แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้ในการแสดงออกถึงความรักและก็ความเคารพที่มีต่อบรรพบุรุษของเขาอะนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คาดว่าบรรพบุรุษจะปกป้องแล้วก็ช่วยให้ผลผลิตทางเกษตรของเขาอะดีขึ้น เพราะว่าละแวกนั้นก็จะเป็นป่าเป็นสวนเป็นแบบปลูกฟาร์มอะไรเงี้ย นั่นคือเหตุผลที่พิธีกรรมเนี้ยถูกจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงหลังเก็บเกี่ยวพอดี และความคาดหวังเนี่ยก็มีไว้สำหรับเกษตรกรในปีต่อไปแทน ปัจจุบันชาวโทราจาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ปฏิบัติพิธีนี้แล้ว แต่ว่าก็ยังมีบ้างประปรายเหมือนกับแบบเด็กเจนใหม่เขาขึ้นมาแทนไงแล้วก็มองเห็นว่าเอ้ยมัน ไม่ใช่อะไรมันไม่เข้าท่าอะไรเงี้ยเขาไปแล้วควรจะให้เขาไป แล้วก็บวกกับเรื่องเชื้อโรคเรื่องไวรัสด้วยมันก็ไม่เหมาะสมพอเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนก็จะมีการแบบต่อต้านพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยอะไรมากกว่า แต่มันก็ยังมีอยู่นะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยคือดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนทุกๆปีได้แบบประมาณนึงเลยนะและนี่ก็เป็นพิธีกรรม หนึ่งของชาวอินโดนีเซียนะ <laughs> รักบรรพบุรุษแหละแต่ว่าการที่ขุดขึ้นมามันก็แบบถึงแม้จะเป็นคนที่เรารักใช่ไหมถึงแม้จะเป็นคนในครอบครัวแต่การที่ขุดขึ้นมา เราก็เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจแล้วก็เราไม่สามารถทนมองอะไรอย่างนั้นได้ คือมันก็เจ็บปวดใจอยู่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะขุดขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดอะไรเงี้ยปล่อยเข้าไปดีกว่าเราว่านะ แล้วก็จากที่อ่านมาเรารู้สึกว่าได้กลิ่น หรือว่ามีความคลับคล้ายพิธีกรรมหนึ่งของชาวเม็กซิโกในเรื่องโคโค่ป่ะที่แบบว่าทุกๆปีเขาจะเหมือนมาทำพิธีกรรมร่วมกันแล้วแบบเหมือนเปิดโลกวิญญาณคนตายให้เข้ามาอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดแบบขุดศพขึ้นมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องพิธีกรรมโคโค่ให้ฟังทีว่าชาวเม็กซิโกเนี่ยทำไมเขาถึงแบบเป็นพิธีกรรมที่ถ้าจากในการ์ตูนอ่ะเราจะเห็นเหมือนดอกดาวเรืองมั้งใช่ไหมไม่รู้ดาวเรืองหรือเปล่านะที่แบบเยอะๆแล้วกับเรารู้สึกว่ามันสวยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ในชีวิตนี้ก็อยากจะไป พิธีกรรมเหล่านั้นสักทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะ นะว่าน่าสนใจดีก็สำหรับสัมภเวศิลป์ใน EP นี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีพิธีกรรมที่ แปลกๆหรือว่า เรื่องราวแปลกๆกันเนี่ยก็ส่งมาได้หรือว่าคอมเมนต์มาได้เราจะอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ส่วนโหลหรือว่าส่วนเรื่องการสมัครสมาชิกเดี๋ยวเราก็จะวางแผนอีกทีรอให้มันเปิดระบบได้ก่อนเราจะประกาศในชุมชนเนาะฝากติดตามโพสต์ในชุมชนด้วยเราจะพยายามโพสต์ทุกวันแล้วหาเรื่องคุยกันเนาะโอเคสำหรับสัมภเวศิลป์ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าไปละ